เชื้อรามาทาแบบนี้ล่ะค่ะ ทาเปิดกรีดมาได้ส่ำนี้ก็ยังใกล้สิเต็มแล้วค่ะพี่น้องก็บ่ทันได้เปลี่ยนหกศูนย์ศูนย์ยอดดำค่ะพี่น้องรักษายากคักแต่ว่าก็รักษาได้เนาะค่ะบ่แม่นว่ารักษาบ่ได้ถ้วย หนึ่งจุดแปด ในระยะที่รักษาอยู่นั่นเราก็ต้องหมั่นเบิ่งเนาะค่ะว่าเพิ่นอาการดีขึ้นบ่ถ้ารักษาแบบคืออาการของยายมันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะนี่ค่ะบ่ทำสะอาดแผลบ่เฮ็ดอิหยังเนาะค่ะแล้วก็ได้ผลแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องถ้วย หนึ่งจุดห้า ที่เคยเต็มก็เป็นแผลลึกบ่แม่นแผลกว้างเนาะค่ะบางต้นที่มันเป็นแผลกว้างมันก็สิปูดออกมาแบบว่าเป็นเป็นก้อนยางแบบใหญ่ๆเลยเนาะค่ะพี่น้องจั่งซี้ล่ะค่ะนี่ล่ะค่ะที่ยายนำเสนอมาก็คือว่าผู้ใดอยากได้น้ำยางหลายก็ต้องหมั่นดูแลเนาะค่ะบ่แม่นว่าอยากได้หลายซื่อๆมื้อนี้แล้วเรากรีดแล้วมื้อจักมีดสองมีดแล้วเราก็มามาพ่นค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะเปลือกบ่แตกลงลึกเนาะค่ะต้นก็สิใหญ่แบบนี้นี่ค่ะต้นหนึ่งที่ที่เป็นแบบว่าลึกแต่ว่าบ่ของยายเนาะค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะทำความสะอาดแล้วก็เอายาฆ่าเชื้อรามาทาแบบนี้ล่ะค่ะทาจี้ลงไปตรงที่เป็นแผลนั่นล่ะค่ะพี่น้องอันนี้มันบ่เป็นแผลกว้างเนาะค่ะเป็นแผลลึกแบบนี้เป็นเป็นถ้วยอื่นเนาะค่ะนี่ค่ะก็มีบางต้นคือกันพี่น้องที่ยายบ่รักษาเนาะค่ะยายปล่อยลองเบิ่งว่าเราก็ต้องทำความสะอาดแบบกว้างเนาะค่ะแบบนั้นต้องเอามีดมากรีดเปลือกคือบ่มันดูแลมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องก้อนยางยายหน้าหนาวก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะแต่ว่ายายก็ต้องหมั่นดูแลสังเกตมื้อนี้แล้วเรากรีดแล้วมื้อจักมีดสองมีดแล้วเราก็มามาพ่นค่ะพี่น้องข้าแต่ดีใจว่ายางเจ้าของออกเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะหกศูนย์ศูนย์ยอดดำค่ะพี่น้องรักษายากคักแต่ว่าก็รักษาได้เนาะค่ะบ่แม่นว่ารักษาบ่ได้ถ้วย หนึ่งจุดแปด มันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะนี่ค่ะบ่ทำสะอาดแผลบ่เฮ็ดอิหยังเนาะค่ะแล้วก็ได้ผลแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องถ้วย หนึ่งจุดห้า ที่เคยเต็มก็อันนี้หน้ายางก็ยังสิเป็นปกติเนาะค่ะนี่ต้นนี้อยู่อยู่โคนค่ะพี่น้องแล้วแตกออกแบบหลายเลยค่ะประมาณเป็นกิโลพู้นล่ะน้ำยางเนาะค่ะทุกต้นล่ะค่ะพี่น้องบ่แม่นว่า ปล่อยไปแบบเอ่อนี่หน้ายางก็ยังสิเป็นปกติเนาะค่ะนี่ต้นนี้อยู่อยู่โคนค่ะพี่น้อง แล้วแตกออกแบบหลายเลยค่ะประมาณเป็นกิโลพู้นล่ะน้ำยางเนาะค่ะขึ้นหลายแล้วเนาะค่ะผ่านไปเป็นปีสองปีพู้นล่ะค่ะพี่น้องค่อยได้ประมาณนี้เนาะ เปลือกเพิ่นก็สิแตกออกบางๆแบบนี้ล่ะค่ะคันเพิ่นอาการดีขึ้นเนาะค่ะเป็นแผลลึกบ่แม่นแผลกว้างเนาะค่ะบางต้นที่มันเป็นแผลกว้างมันก็สิปูดออกมาแบบว่าเป็น เป็นก้อนยางแบบใหญ่ๆเลยเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็ยายก็รักษามานี่ ตอนนี้เพิ่นก็ดี เราก็ต้องทำความสะอาดแบบกว้างเนาะค่ะแบบนั้นต้องเอามีดมากรีดเปลือก นี่ล่ะค่ะเปลือกบ่แตกลงลึกเนาะค่ะ ต้นก็สิใหญ่แบบนี้ นี่ค่ะต้นหนึ่งที่ที่เป็นแบบว่าลึกแต่ว่าบ่ หกศูนย์ศูนย์ยอดดำค่ะพี่น้องรักษายากคักแต่ว่าก็รักษาได้เนาะค่ะบ่แม่นว่ารักษาบ่ได้ ถ้วย หนึ่งจุดแปด หกศูนย์ศูนย์ยอดดำค่ะพี่น้องรักษายากคักแต่ว่าก็รักษาได้เนาะค่ะบ่แม่นว่ารักษาบ่ได้ ถ้วย หนึ่งจุดแปด ทุกต้นล่ะค่ะพี่น้องบ่แม่นว่า ปล่อยไปแบบเอ่อจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะที่ยายนำเสนอมาก็คือว่าผู้ใดอยากได้น้ำยางหลายก็ต้องหมั่นดูแลเนาะค่ะบ่แม่นว่า อยากได้หลายซื่อๆแต่ดีใจว่ายางเจ้าของออกเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ เปิดกรีดมาได้ส่ำนี้ก็ยังใกล้สิเต็มแล้วค่ะพี่น้องก็บ่ทันได้เปลี่ยนเป็นแผลลึกบ่แม่นแผลกว้างเนาะค่ะบางต้นที่มันเป็นแผลกว้างมันก็สิปูดออกมาแบบว่าเป็น เป็นก้อนยางแบบใหญ่ๆเลยเนาะค่ะพี่น้อง นี่ก็ยายก็รักษามานี่ ตอนนี้เพิ่นก็ดีจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะที่ยายนำเสนอมาก็คือว่าผู้ใดอยากได้น้ำยางหลายก็ต้องหมั่นดูแลเนาะค่ะบ่แม่นว่า อยากได้หลายซื่อๆจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะที่ยายนำเสนอมาก็คือว่าผู้ใดอยากได้น้ำยางหลายก็ต้องหมั่นดูแลเนาะค่ะบ่แม่นว่า อยากได้หลายซื่อๆนี่หน้ายางก็ยังสิเป็นปกติเนาะค่ะนี่ต้นนี้อยู่อยู่โคนค่ะพี่น้อง แล้วแตกออกแบบหลายเลยค่ะประมาณเป็นกิโลพู้นล่ะน้ำยางเนาะค่ะที่ลงไปตรงที่เป็นแผลนั่นล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้มันบ่เป็นแผลกว้างเนาะค่ะเป็นแผลลึกแบบนี้คือบ่หมั่นดูแลมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ก้อนยางยายหน้าหนาวก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะแต่ว่ายายก็ต้องหมั่นดูแลสังเกต ในระยะที่รักษาอยู่นั่นเราก็ต้องหมั่นเบิ่งเนาะค่ะว่า เพิ่นอาการดีขึ้นบ่ถ้ารักษาแบบคืออาการของยายหกศูนย์ศูนย์ยอดดำค่ะพี่น้องรักษายากคักแต่ว่าก็รักษาได้เนาะค่ะบ่แม่นว่ารักษาบ่ได้ ถ้วย หนึ่งจุดแปด จั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะที่ยายนำเสนอมาก็คือว่าผู้ใดอยากได้น้ำยางหลายก็ต้องหมั่นดูแลเนาะค่ะบ่แม่นว่า อยากได้หลายซื่อๆของยายเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะทำความสะอาดแล้วก็เอายาฆ่าเชื้อรามาทาแบบนี้ล่ะค่ะ ทา ขึ้นหลายแล้วเนาะค่ะผ่านไปเป็นปีสองปีพู้นล่ะค่ะพี่น้องค่อยได้ประมาณนี้เนาะ เปลือกเพิ่นก็สิแตกออกบางๆแบบนี้ล่ะค่ะคันเพิ่นอาการดีขึ้นเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะเปลือกบ่แตกลงลึกเนาะค่ะ ต้นก็สิใหญ่แบบนี้ นี่ค่ะต้นหนึ่งที่ที่เป็นแบบว่าลึกแต่ว่าบ่พาแต่ดีใจว่ายางเจ้าของออกเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ ในระยะที่รักษาอยู่นั่นเราก็ต้องหมั่นเบิ่งเนาะค่ะว่า เพิ่นอาการดีขึ้นบ่ถ้ารักษาแบบคืออาการของยายพาแต่ดีใจว่ายางเจ้าของออกเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ มันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะนี่ค่ะ บ่ทำสะอาดแผลบ่เฮ็ดอิหยังเนาะค่ะ แล้วก็ได้ผลแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องถ้วย หนึ่งจุดห้า ที่เคยเต็มก็มันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะนี่ค่ะ บ่ทำสะอาดแผลบ่เฮ็ดอิหยังเนาะค่ะ แล้วก็ได้ผลแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องถ้วย หนึ่งจุดห้า ที่เคยเต็มก็พาแต่ดีใจว่ายางเจ้าของออกเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่รับชมเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ เปิดกรีดมาได้ส่ำนี้ก็ยังใกล้สิเต็มแล้วค่ะพี่น้องก็บ่ทันได้เปลี่ยนจั่งซี้ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะที่ยายนำเสนอมาก็คือว่าผู้ใดอยากได้น้ำยางหลายก็ต้องหมั่นดูแลเนาะค่ะบ่แม่นว่า อยากได้หลายซื่อๆบ่หมั่นดูแลมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง ก้อนยางยายหน้าหนาวก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะแต่ว่ายายก็ต้องหมั่นดูแลสังเกตทุกต้นล่ะค่ะพี่น้องบ่แม่นว่า ปล่อยไปแบบเอ่ออันนี้หน้ายางก็ยังสิเป็นปกติเนาะค่ะนี่ต้นนี้อยู่อยู่โคนค่ะพี่น้อง แล้วแตกออกแบบหลายเลยค่ะประมาณเป็นกิโลพู้นล่ะน้ำยางเนาะค่ะเป็นแผลลึกบ่แม่นแผลกว้างเนาะค่ะ บางต้นที่มันเป็นแผลกว้างมันก็สิปูดออกมาแบบว่าเป็น เป็นก้อนยางแบบใหญ่ๆเลยเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยายไล่แฟนเพจค่ะ มื้อนี้ยายสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการรักษาต้นยางที่เปลือกแตก ในแบบของนี่ก็ยายก็รักษามานี่ ตอนนี้เพิ่นก็ดีในระยะที่รักษาอยู่นั่นเราก็ต้องหมั่นเบิ่งเนาะค่ะว่า เพิ่นอาการดีขึ้นบ่ถ้ารักษาแบบคืออาการของยายนี่หน้ายางก็ยังสิเป็นปกติเนาะค่ะนี่ต้นนี้อยู่อยู่โคนค่ะพี่น้อง แล้วแตกออกแบบหลายเลยค่ะประมาณเป็นกิโลพู้นล่ะน้ำยางเนาะค่ะขึ้นหลายแล้วเนาะค่ะผ่านไปเป็นปีสองปีพู้นล่ะค่ะพี่น้องค่อยได้ประมาณนี้เนาะ เปลือกเพิ่นก็สิแตกออกบางๆแบบนี้ล่ะค่ะคันเพิ่นอาการดีขึ้นเนาะค่ะ เราก็ต้องทำความสะอาดแบบกว้างเนาะค่ะแบบนั้นต้องเอามีดมากรีดเปลือกมื้อนี้แล้วเรากรีด แล้วมื้อจักมีดสองมีดแล้วเราก็ มามาพ่นค่ะพี่น้อง หกศูนย์ศูนย์ยอดดำค่ะพี่น้องรักษายากคักแต่ว่าก็รักษาได้เนาะค่ะบ่แม่นว่ารักษาบ่ได้ ถ้วย หนึ่งจุดแปด เราก็ต้องทำความสะอาดแบบกว้างเนาะค่ะแบบนั้นต้องเอามีดมากรีดเปลือกในระยะที่รักษาอยู่นั่นเราก็ต้องหมั่นเบิ่งเนาะค่ะว่า เพิ่นอาการดีขึ้นบ่ถ้ารักษาแบบคืออาการของยายขึ้นหลายแล้วเนาะค่ะผ่านไปเป็นปีสองปีพู้นล่ะค่ะพี่น้องค่อยได้ประมาณนี้เนาะ เปลือกเพิ่นก็สิแตกออกบางๆแบบนี้ล่ะค่ะคันเพิ่นอาการดีขึ้นเนาะค่ะ หกศูนย์ศูนย์ยอดดำค่ะพี่น้องรักษายากคักแต่ว่าก็รักษาได้เนาะค่ะบ่แม่นว่ารักษาบ่ได้ ถ้วย หนึ่งจุดแปด กว้างเนาะค่ะยายก็ ทาแล้วก็พ่นแบบคือที่นำเสนอให้พี่น้องเบิ่ง